ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ อยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะครับ ช่องของคนรักรถบรรทุกนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ล่ะ จะพามาดูเจ้าโกดังที่ถ่าย ลงไปเมื่อคลิปก่อนแล้วก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าไปนะครับ เราไม่ดราม่าเนาะเราคนไทยรักกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะพามาดูรุ่นใหญ่อย่างพี่นพนะ รุ่นใหญ่แบบรุ่นแบบรุ่นเท่าแก่เลยเอาว่างั้นเดียวรุ่นเสี่ยนพนะครับ กับไออีซูซุ เอฟ เอ็กซ์ แซด คันสีแดงนะ ไม่ใช่ไอสองคันนี้นะไอสองคันนี้ถ่ายบ่อยแล้ว ถอยออกจากโกดัง ตอนนี้เราเอาเหล็กคอยมาจากแหลมฉบังนะครับ เราเอาเหล็กมาจากแหลมฉบังเมื่อคืนมานอนรออยู่ที่โกดังเนี่ยก็ อ่าน่าจะมาถึงกันตีสามนะฮะ แล้วก็ตามคิวสุริยาคิวสอง เสียยอดพาเพลินคิวสามนะฮะ วันนี้สุริยาพาบรรทุกไม่บวยนะครับ ไม่บวย เดี๋ยวจะพามาดูนะมุมตรงนี้นะ เนี่ยโกดังกว้างๆเนี่ยวันนั้นที่ผมถ่ายลงไปจะมีเทเลอร์กับ อ่า เอฟ เอ็กซ์ แซด ป๋าลันถอยออกมานะ แล้วผมก็ใช้ใช้ชื่อว่า อ่าเทเลอร์แม่ลูกพ่วงถอยแข่งกันนะฮะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ จริงๆเราไม่มีเจตนาที่จะ ให้มันเป็นดราม่าหรือแข่งกันหรืออะไรแต่อย่างใดเนาะ เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับ ช่องของผมอะเนาะสำหรับช่องของสุริยาพันธุกจริงๆอะเพื่อความบันเทิงเพียงแต่ว่าในบางครั้งนะฮะถ้ามันมีสาระปะปนไปก็ ก็ดีนะครับ ก็ดีนี่ประตูโกดังนะ พี่นพเหลือประมาณสองลูกนะฮะ เดี๋ยว แกจะถอยมาจากตรงนู้นนะครับ ถอยมาจากในโกดัง แล้วน่าจะหันตูดไป น่าจะหันตูดไปฝั่งนี้แหละ เพราะว่า อ่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าฝั่งนี้มันไม่ได้มันเป็นดินเลน อ่า เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นดินเลนนะ มันเป็นดินที่ยังไม่แน่นอ่ะเออว่างั้นดิอ่ะดินเลน อ่ะน่าจะต้องถอย ไปฝั่งนี้ นี่ก็จะถอยประตูนี้ประตูนี้ก็จริงๆนะค่อนข้างแคบนะครับ ถ้าถอยตรงๆมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก ถ้าถอยตรงๆมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้าถอยเฉียงๆหักศอกแล้วมีกำแพง อยู่ฝั่งโน้น อ่า มีกำแพงฝั่งโน้นก็จะ อันนี้นิดนึงนะ โอเค รอดูรอดู เราจะไม่บอกแกนะครับ ว่าเราจะถอยนะ เพราะว่า เราจะเอาแบบธรรมชาติเลย เราจะเอาแบบธรรมชาติเลยดูว่าสเต็ปการถอยเป็นยังไง แต่ด้วยพื้นพื้นพื้นปูนนะครับ พื้นถนนแบบนี้นะ ผมเชื่อได้เลยว่าแกก็จะถอยแบบล็อกหางเนาะ ถอยแบบล็อกหาง อ่า ตอนนี้แกล็อกแล้วถอยตรงมาก่อนนะครับ เพราะว่าหางมันยัง หางมันยังไม่ได้หันมาเนาะ หางมันยังไม่หันมา ตอนนี้ก็เริ่มดันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มพับนะครับ พับดันนะฮะ ล็อกพับดัน พื้นมันเป็นพื้นปูนขัดมันอยู่แล้วนะ มันไม่มีปัญหาอะไร อ่า ก็ล็อกถอยเสียงถอยแกอาจจะมีปัญหานิดนึง เนี่ยก็ถอยประมาณนี้ นะครับก็ต้องชิดฝั่งฝั่งทางนี้นะนี่นี่นี่ฝั่งทางนี้ อ่าแกมองเห็นอยู่แล้วนะครับแกก็จะเริ่มไล่ชิดเพื่อความง่ายนะครับ เพื่อความง่ายของแก อันนี้ยังพับดันอยู่พับดันอยู่นะครับพับดันอยู่นี่ ประมาณนี้นะครับก็รอบเดียว ถ้าเอาจริงๆก็ ก็แต่ละคนเขาก็จะมีฝีมือแล้วก็เก่งพอตัวอยู่แล้วนะครับรอบเดียวรอบเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับ เราก็บางทีผมถ่ายผมก็ไม่ได้ อ่าบอกพี่ๆเขาอะนะก็เขาก็ยังไม่ค่อยได้ตั้งใจในการ ถอยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราบอกแกแกก็จะถอยแบบ โชว์สเต็ปนิดนึงอันนี้ถือว่าไม่ได้บอกแกก่อนนะ ว่าแกจะถอย เฮ้ยว่าจะถ่ายแกถอยนะ แกถอยล็อกล็อกหางถอยธรรมดานะครับมันเป็นรถเปล่า ล็อกหางถอยธรรมดาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะสุริยาพามทุก มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเดินหน้าเข้า เดี๋ยวพาดูมุมตอนเดินหน้าเข้าสักหน่อย อุ้ย อุ้ยช่วย เดี๋ยวมาดูเดินหน้าเข้าตรงมุมที่พี่เขาเข้าไปนะโอ้ไปแล้วสวยๆอืมไปแล้วนะกดล็อกหางแล้วเดินอ่าถอยเสร็จล็อกหางเสร็จก็กดล็อกหางนะครับก็เดินหน้า อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูมุมเรามั่ง มันจะประมาณไหนเวลาเดินหน้าเข้าในแบบที่ ของผมเป็นเทรลเลอร์ก็จะ ตีวงเยอะหน่อยนะครับ ปรื๊บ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  ก็เพื่อนๆอยากทำอ่าให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้อันไหนที่พอทำได้ก่อนก็จะทำอันไหนที่มันไม่พอทำได้ก็ <laughs> ก็อาจจะข้ามไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สุริยาพามทุกพามาดูโกดังตรงที่เคยถ่ายว่าแม่ลูกถอยแข่งขันและเป็นประเด็นดราม่านะแล้วก็พี่นพแกถอยให้ดูเมื่อกี้ก็สเต็ปเดียวง่ายๆนะครับอย่างที่ผมคนหลายๆคนบอกว่ามันกว้างมันกว้างเนาะ มันก็กว้างนะฮะก็ไม่ได้ว่าจะยากอะไร วันนั้นถ่ายก็ถอยเล่นกันนะครับไม่ได้ว่าแบบไม่ได้ตั้งใจสักทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ของผมก็จะประมาณนี้ อ่ะ โอ้ย ก็จะ ก็จะยืดให้แบบว่า ขอใส่หนึ่งพิเศษขึ้นเลยแล้วกันนะ มันชันนะตรงนี้ เอาแบบช้าๆ ค่อยๆขึ้น ประมาณนี้ นี่มันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อย ดับนะครับ <laughs> ไม่ได้ เอาฟังไหนดี โอเคนะฮะ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกไปที่ไหนยังไงก็ฝาก กด subscribe ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเคย มาดูคลิปสุริยาพามทุกใหม่ก็ฝากกด subscribe กดหรือกดติดตามมาแหละ แล้วก็ กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะครับว่าเขาจะมีคลิปอะไรมาลงเรื่อยๆ ก็ รอติดตามรับชมแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกไปไหน รับชมต่อไปด้วย บ๊ายบาย นูสระนาอยู่บ้านไหนนะครับ ภาษาอีสานใต้นะ นูสระนา อยู่บ้านไหนนะ นูสระนาอยู่บ้านไหนนะครับ นูสระนา อยู่บ้านไหนนะครับ นูสระนาอยู่บ้านไหนนะครับ บ๊ายบาย
ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย